มาดูกันต่อครับ
อย่าไปพูด
สกอร์ 3-0 ครับ
อย่าเพิ่งไปพูด
ดอทเปลี่ยนห่างๆครับ
นี่มันไม่จริง
ลุงรอดเปลี่ยนสวยครับ
อ๋อหรือว่าจะตีไปหนึ่ง
ดอท เปลี่ยน
เปลี่ยน
ดูนายยอดครับ <coughs> นายยอดติดอีกแล้วครับ ดูดอทครับ ดอทตัดครับตีเปลี่ยนครับลูกดำลูกเดียว มาดูแท็กครับ ลูกนั้นก็ใช่ครับ ตีรับสองครับ ได้ครับสองครับ
ตีต่อแล้วรับหนึ่งโอ้โห
โอ้โหเปลี่ยนอีกครับ แท็กตีรับสองครับ แต้มเดียวไหมหรือสอง
เปลี่ยน
ตีเปลี่ยนเอา
ตีเปลี่ยน โอ้ลุงรอดบางเสียได้
รอบบัง
นายยอดอุตส่าห์ตีติด3ครับ